สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตเฉยๆแต่ยังไม่รีวิวเต็มนะครับ นี่ครับเนื่องจากว่าแสงมันไม่ได้แล้วนะครับพอดีว่ามันติดงานเยอะเหลือเกินตอนนี้รถปล่อยไปเยอะมากเหลือครึ่งล้านแล้วครับตอนนี้ครับจอดได้อีกประมาณ10 คันครับนะครับโอ้โหเยอะเลยนี่ครับก็คือลูกค้ามาเรื่อยๆก็เลยไม่มีเวลาได้มา แล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต นะครับ Revo ปี 2021 เครื่อง 2.8 นะฮะ4ประตู double cab Rocco นะฮะ นี่รถสวยเดิมนะฮะ ถ้าใครสนใจครับสีเดิมโรงงานรถไม่เคยเคลียร์สีน็อตไม่มีขยับสักตัวสีสันสภาพรถสวยคุณผู้ชมครับ นี่ครับเหมือนรถใหม่ครับไม่วิ่ง 20,000 กว่าโลนะครับรถไม่วิ่ง 20,000 โลครับนะครับ เดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมนะครับ สีสันรถสวยครับ นี่ครับRevo Rocco 2.8 เซ็นเซอร์รอบคันมี Adaptive แปรผันตามคันหน้าแล้วมีระบบช่วยเบรกให้แล้วทางหน้าและหลังนะฮะ ด้านหน้าเป็น Bi LED คุณผู้ชมครับก็คือ Full LED เต็มระบบครับไม่ได้เป็นไฟสูงไฟต่ำอยู่ในดอดดวงเดียวกันไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ไฟหน้า Daylight นะครับเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็น LED เหมือนกันเซ็นเซอร์ด้านได้รอบคันเลยนะครับมีระบบแปรผันตามคันหน้าแล้วมีระบบการออกนอกเลนแล้วมีระบบเบรกหน้าและหลังอัตโนมัติมีเข้ามาให้แล้วนะครับ ในรุ่น Revo Rocco เนี่ยยาง AT ปี 2021 เดิมจากโรงงาน ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบLED แล้วนะครับโลโก้ 2.8 เห็นชัดเจน roll bar อยู่ครบครับ แต่มีตำหนิตรงนี้คุณผู้ชมเป็นรอย นะฮะรอยใช้งานนะครับ ยางก็ยาง AT Max เดิมโรงงานนะครับ นี่แชสซีสวย เนี่ยยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กนะไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ Rocco ครับ เพิ่งถ่ายรูปเสร็จนะครับวันนี้ผมถ่ายได้แค่รูปไฟท้าย LED กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะฮะ อ๋อหลังไม่มีนะหลังไม่มีระบบเบรกนะครับ ต้องเป็นรุ่นปี 22อ่ะให้เพจถ้าเพจมันอยู่ด้านในห้องโดยสารน่ะจะมีตัวเรดาร์นะครับเป็น blind spot เรดาร์ให้แต่ว่า รุ่นนี้ไม่มี blind spot แสดงว่า เป็น Rocco ปี 21กว่าจะเปลี่ยนโฉมถ้าอีกโฉมตัวหนึ่งอ่ะมีแน่นอนนะฮะ อย่างคันอยู่ในร้านผมคันหนึ่งอ่ะจอดอยู่งั้นอ่ะมีนะฮะระบบช่วยเบรกเองนะฮะถ้ามี blind spot เนี่ยมีระบบช่วยเบรกเองเลยนะครับด้านหลังนะ ท้ายก็จะเป็นแบบ ผ่อนแรงนะครับทำให้ผมเปิดท้ายได้ง่ายนะฮะ มือเดียวได้เลยผู้หญิงนะครับ นะฮะท่านใดนะครับที่เป็นผู้หญิงนะฮะ สบายแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะครับ นะฮะ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเส้นสายเสาเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้มีตัวช่วยผ่อนแรงแล้วนะครับ เนี่ยมีแต่ง Carryboy roller lead มาด้วยนะครับก็คือตรงนี้นี่ครับ roller lead นะแต่งมาเลย นะครับแม็ก liner ของโตโยต้าเดิมจากโรงงานไม่ต้องกลัวน้ำ ฝนแดดกันหมดเลยนะฮะตัวนี้ก็ของเดิมนะฮะ Rocco เลยนะครับ มุมมองสวยนะฮะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ครบนะครับตัวเพลาขับต่างๆนะครับ Rocco คุณผู้ชม Rocco นะฮะ Rocco นะครับ ดีเซล 2.8 บันไดข้างคิ้วกันศาสตร์อยู่ครบเลย นะครับ นี่ฮะรุ่นนี้ก็มีแปรผันนะมีระบบช่วยเบรกแค่ด้านหน้าหลังไม่มีชี้แจงกันเลยนะฮะ นี่มีกล้องด้วย จะเป็นกล้องตรวจจับคันด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้องบันทึกประจำวันนะเวลาขี่ไปไหนก็จะบันทึกให้หมดเลยทั้งไม่รู้ว่าอัดเสียงหรือเปล่าแต่ว่าอัดด้านหน้าเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ก็จะมีกล้องให้ นะครับหลังคาเพดานบนสวยเลย นะฮะเดี๋ยวเปิดดูกันครับโอ้โหไม่เปิดกันเหลือเกิน keyless ด้วยนะครับ keyless คู่หน้านะครับเห็นตรงนี้นะฮะ โอเค เปิดกัน แผงประตูฝั่งทางผู้โดยสารนะครับ วันนี้ถ่ายคร่าวๆละเอียดผมละเอียดกว่านี้วันนี้ให้ดูแค่เบื้องต้นให้ดูความสวยงามกันว่ามีตำหนิตรงไหนนิดหน่อยเผื่อใครสนใจก่อน add ไลน์ดูรูปภาพได้เพราะว่ารูปภาพเนี่ยผมถ่ายให้แล้วแล้วก็แสงดีด้วย นะครับ ถ้าแสงดีเนี่ยเวลาถ่ายท่านจะได้เห็นแบบชัดเจนเลยทั้งพวกตามหัวน็อตจุดต่างๆนะครับไม่มีขยับนะครับคอนโซลสวยไม่มีแตกไม่มีร้าว นะครับ เอกสารต่างๆ book คู่มือการใช้งานก็จะอยู่ครบเลย นะครับ อันนี้เปิดไงอ่ะอ๋อนี่ครับนะก็ไม่มีอะไรช่องใส่เอกสารปกติแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าอยู่แล้วคนขับมีตรงหัวเข่าให้ด้วยนะครับนี่แอร์แบ็กตรงระหว่างสะโพกเรียกสะโพกแล้วกันนะคู่สะโพกมีหมดเลยแล้วก็คู่คอนโซลหน้ามีเลยแล้วคู่ตรงหัวศีรษะเรามีเท่ากับมีคู่ศีรษะ1คู่คู่หน้าตรงพวงมาลัยกับตรงนี้เป็น2คู่แล้วก็คู่ที่3อยู่ตรงนี้คือมีกันตรงนี้กันตรงนี้แล้วกันตรงนี้มีทั้งหน้าทั้งข้างทั้งตรง สะโพกเรามีหมดเลย แล้วคนขับพิเศษหน่อยจะมีด้านล่างตรงหัวเข่านี่คือแอร์แบ็กความปลอดภัยนะครับ เรื่องเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สามารถเล่นโหมด speed ได้นะครับผมเล่นโหมดสปอร์ต change เกียร์เองได้มีโหมด eco มีโหมด power ให้ มีระบบช่วยลงเขามีระบบ diff lock คู่หลังเป็นแบบไฟฟ้ามีระบบ traction control นั่นก็คือระบบกันลื่นมีในเรื่องของตัว power outlet ให้2จุดแอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่คือระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4 High 4 Low มีให้ครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูมุมมองฝั่งทางคนขับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าสุดๆในเรื่องของออปชั่นนะครับ นี่อุปกรณ์ต่างๆเซตให้อยู่ครบเลยนะครับ นะฮะที่ว่าให้อยู่ครบคืออะไรครับเดี๋ยวต้องพูดหน่อยเพราะว่ายางอะไหล่เนี่ยลงพื้นแล้วนะต้องชี้แจงด้วยยางอะไหล่เคยลงพื้นแล้ว ผมถอดเอาไปล้าง <laughs> นะครับ ผมถอดเอาไปล้างนะครับก็เลยมันลงพื้นนะฮะแต่ยางอะไหล่เดิมนั่นแหละครับ นะฮะลงพื้นจากผมเนี่ยแหละครับ นี่ฮะ แต่ก็ดีนี่ครับ อันนี้เปิดยังไงอ่ะ จะเปิดหรือเปิดฝั่งนั้น นะฮะผมก็ลืมแล้วเปิดยังไง อ๋อนี่ เดี๋ยวมันต้องเปิดอันนี้ก่อน นะครับ อ๋อนี่เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว โถ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ฮะคือมันอยู่ตรงนั้นแหละครับแม่แรงผมหมุนออกมาแล้วอันนี้เป็นพวกเชือกเวลาดึงกันถึงจะคล้ายวินนะฮะแล้วก็ตัวชาร์จแบตเตอรี่เผื่อแบตเตอรี่เราอ่อนแล้วก็เอาไปชาร์จได้เลยนะฮะอันนี้ก็ติดของเดิมจากรถเลยนะครับแล้วก็ ตรงนั้น เดี๋ยวให้ดูได้ไหม เอาไงเนี่ย นี่อยู่นี่ครับ เห็นไหมฮะแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ไม้ที่จะหมุนแล้วก็ท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่าโอ้ย ผมเอาไปทดสอบแล้ว ใช้ได้ เพิ่งถอดเอาไปล้างตรง ป่าหญ้านี่นะครับนะฮะใช้งานได้ นะฮะ โอ้รู้สึกมันจะถ่ายครบทุกจุดเลยนะฮะ นะครับ ดูมุมมองแต่ละมุมคุณผู้ชม นะครับ สวยเลยนะครับรถก็ซื้อไปท่านไปทำอะไรก็ เดี๋ยวมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมัน กรองอากาศกรองแอร์ นะฮะ ส่วนเฟืองท้ายยังไม่ต้องครับหลายหมื่นโลครับนะครับ 2-3 หมื่นครับ นะฮะ กระจกออโต้ทุกบานเลยตัวท็อปครับกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นี่ฮะปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ากระจกเนี่ยเซ็นทรัลล็อกทั้งคันเลย ปุ่มเป็นปุ่ม push start มีเซ็นเซอร์ให้นะครับหน้าและหลังแต่ ไอ้ดูเลขไมล์ก่อน 26,000 โลนะครับแต่ว่าไม่มีระบบช่วยเบรกด้านหลังนะครับมีแค่ด้านหน้าด้านหน้าจะมีเรดาร์ตรงนี้แล้วก็กล้องแปรผันตามคันหน้านี่ระบบ แปรผันตามคันหน้านี่ครับเร่งให้เองเบรกให้เองความเร็วน่าจะจำกัดอยู่ที่ ขั้นต่ำก็30ที่เหลือก็แล้วแต่ท่านเลยจำกัดได้หมดเลยนะฮะไปถึงประมาณ106 108ครับ cruise control แปรผันตามคันหน้า แล้วก็มีระบบการออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วยนะครับ มีระบบ cruise control นะครับ multifunction sync กับหน้าจอ นี่ระบบแจ้งเตือนการชนมีระบบ traction นะฮะมี four นะฮะเมื่อกี้พอผมกดนะ พอเดี๋ยวเพลงเข้าแล้วติดลิขสิทธิ์ครับ แอร์ปรับเป็นแบบคนเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่กว่านี้นะครับ แอร์เป็นแบบว่าแยกอิสระซ้ายขวานะฮะ เผื่อคนนี้ชอบร้อนคนนี้ชอบเย็นแต่ก็จะราคาก็จะอัพขึ้นแต่ว่าตัวนี้คือราคาไม่โอยลืมเปิดราคาเลยราคาคันนี้ 995,000 บาทนะฮะราคา 995,000 บาท นะฮะนี่คือท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับปี 2021 นี่ครับ4เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องเลยเพราะว่าผมพามาดูหมดแล้วทุกมุมเลยนะครับ น่ะเหมือนรถใหม่ครับ สตาร์ทแล้วมาฟังเสียงเครื่องโดยเร็วครับ จังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับ เช็ดไปด้วยให้ดูไปด้วยครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เนี่ยพวกนี้ตามขอบเส้นสายเดิมหมดเลย นี่ครับไม่มีควันไม่มีไอไม่มีอะไรพุ่งออกมานะครับ นี่ครับเสียงเครื่องครับ รีวิวทีอาจจะเป็นวัน 2-3 วันนะครับเพราะว่าลงคันนี้ไปแล้ว <laughs> นะฮะเหมือนรีวิวเต็มเลยครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนเช้าอยู่ตอนเช้าท่านจะได้เห็นแบบชัดเจนกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ เดิมหมดเลยเดิมหมดเลย ราคาไม่ถึงล้าน รถใหม่ ล็อกโค ผมจำราคารถใหม่ของราคาคันนี้ไม่ได้แต่ว่า อาจจะแพง ปัจจุบันอาจจะแพงขึ้นนะครับเพราะว่า ผมจำราคาปัจจุบันได้รถใหม่เนี่ยของตัว GR นะฮะ 1,340,000 บาทนี่คือยังไม่รวมส่วนลดของจากทางเซลล์ก็ประมาณไม่เกิน 30,000 นะครับส่วนลดจากทางเซลล์นะฮะ แต่ไม่บอกเต็มว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับเพราะเขาต้องมีเสียค่าทำประกันชั้นหนึ่งอะไรท่านอีกนะครับแต่ส่วนลดแน่ๆเนี่ยประมาณ 30,000 นะครับ จากรถใหม่ก็ประมาณ1.3 ล้านรถใหม่1.3 ล้าน นะฮะ อันนี้อาจจะ1.2 ล้านกว่านะฮะหรือ1.3 ล้านต้นๆก็แล้วแต่นะครับต้องดูอีกทีนึงนะครับ วันนี้ 995,000 บาทไมล์ 20,000 โลสีขาว สีที่คนหากันแน่นอนนะครับ โอเค เหมือนจะรีวิวทั้งหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขับ4แอร์เย็นเชียบ เดี๋ยวดูเลยเพิ่มเติม add ไลน์ผมมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมส่งรูปภาพให้นะครับ นี่ครับ รูปภาพเนี่ยเห็นชัดเจนแน่นอน ภาพนิ่ง หัวน็อตประตู แก้มซ้ายขวา จะเปิดถ่ายให้ดูอย่างนี้เลยครับ ไม่มีขยับทั้งซ้ายและขวา เดี๋ยวท่าน add รูปผมมาดีกว่า add ไลน์ผมมาเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ เขาขับฝั่งทางขวา เดี๋ยวไปดูฝั่งทางซ้ายครับ ประมาณนี้คุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย กุญแจ แบบนี้เลย Revo Hilux นะกุญแจก็เป็น2ดอก นะฮะ ไฟท้าย LED แล้ว ถ้าปี 20 กระจังหน้าใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวฝาก กันด้วยสำหรับคันนี้ 995,000 บาท ซื้อเงินสดต่อรองได้จัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้ สนใจโทรสามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไปหน้าจอด้านบนโดยซันเลยคุณผู้ชมครับ ผมต้องขอตัวลาณที่นี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ